ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มานำเสนอ Nexus BB Pistol ตัวนี้ดูสะดุดตาเหมาะทั้งกับการพกเล่นและการฝึกยิงแบบบ้านๆเดี๋ยวผมจะพาไล่ดูทุกจุดตั้งแต่ภายนอก ข้างในประสิทธิภาพแล้วสรุปให้แบบตรงไปตรงมาเลยครับ หมายเหตุ ข้อมูลสเปคจากผู้ผลิตที่เป็นทางการหายาก ผมสรุปจากการทดลองใช้งานจริง และการอ้างอิงทั่วไปของปืน BB ประเภทนี้ รูปลักษณ์ภายนอก Nexus ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวกอริบจับกระชับมือด้ามจับขึ้นรูปตามสรีระมือผู้ใช้ วัสดุภายนอกเป็นโพลิเมอร์คุณภาพดีผสานกับชิ้นโลหะบางจุดที่เพิ่มน้ำหนักให้ balance ตัวสไลด์มีเส้นสายเรียบดูมีความสมจริงเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ปืนโมเดลที่หน้าตาเท่แต่ไม่หนักจนเกินไป ที่ปลายลำกล้องมีaccessory rail ให้ติดไฟฉายหรือเลเซอร์ได้ทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น พอเปิดฝาเข้าไปดูภายในจะเจอโครงกลไกมาตรฐานที่พบใน BB Pistol ระดับกลาง ตัวปืนรุ่นนี้น่าจะมีทั้งเวอร์ชันสปริงและเวอร์ชันพลังงานก๊าซ CO2 ขึ้นอยู่กับล็อตที่ซื้อหากเป็นเวอร์ชัน CO2 จะให้แรงส่งคงที่และการยิงต่อเนื่องสะดวก ส่วนเวอร์ชันสปริงจะประหยัดและไม่ต้องพึ่งแก๊ส แต่จะต้องเค้นแรงกว่าในการ blowback ล็อก แมกกาซีนเก็บลูก BB ได้ในระดับใช้งานทั่วไปและเติมง่าย ส่วนชิ้นส่วนภายในเช่น hop-up ถ้ามี และระบบ feed มีความเรียบง่ายแก้ไขและบำรุงรักษาได้ไม่ยาก เรื่องประสิทธิภาพการยิง ในการทดสอบจริง Nexus ให้ความแม่นยำเกินคาดสำหรับระยะใกล้ถึงกลาง ประมาณ 5-15 เมตรยิงเพื่อความสนุกหรือฝึกทักษะถือว่าพอใช้ได้ กลุ่มกระสุนค่อนข้างแน่นถ้าล็อกท่าทางยิงดี ความรู้สึก recoil ถ้ามีblowback ให้ความสมจริงเพิ่มอรรถรสเวลาใช้งานต่อเนื่องอุณหภูมิและชนิดแก๊สจะมีผลกับแรงอัด ถ้าเป็น CO2 แนะนำให้เก็บในที่อุ่นหรือใช้แก๊สคุณภาพดีเพื่อความสม่ำเสมอ การบำรุงรักษาง่ายๆ คือเช็ดล้างคราบผงหลุดเปิดเช็คสปริงหรือซีลตามคู่มือเท่านั้น สรุปแล้ว Nexus BB Pistol เป็นตัวเลือกที่ดีถ้าคุณต้องการปืน BB ที่หน้าตาดีใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกสมจริงแบบไม่แพงมาก เหมาะกับการยิงเล่นฝึกทักษะพื้นฐานหรือตั้งโชว์ถ้าคุณต้องการแรงสูงสุดหรือความแม่นไกลเป็นพิเศษ ให้พิจารณารุ่นที่ระบุสเปค FPS และระบบ Hop Up ที่ชัดเจนอย่าลืมตรวจกฎหมายท้องถิ่นก่อนซื้อและใช้อย่างปลอดภัย สุดท้ายถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดติดตามช่อง BIKERINSPIRE แล้วผมจะเอาของเจ๋งๆมารีวิวให้เรื่อยๆครับ